Dreamsa Mister J
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ minecraft pixelmon ไม่จำกัดวัน การผจญภัยของคุณนูสเฟียสเป้าหมายในการผจญภัยครั้งนี้ก็คือ เปลี่ยนร่างน้องอีวุยให้ครบหมดทุกธาตุ โดยที่แต่ละตัวจะมีค่า ไอ วี เอส มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จับโปเกมอนในตำนานให้ได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตัวโดยไม่ซ้ำกัน และเอาชนะยิมจำนวน สาม ยิมด้วยกัน ความเลิศความแซ่บและความสตรอเบอรี่ของคุณหนูสเฟียจะขนาดไหน รับชมได้เลย ฉันกลับมาบ้านแล้ววางเครื่องผสมพันธุ์ใช่ฉันลองเอาปลาดุกยักษ์สองตัว เพศผู้เพศเมียมาลองผสมพันธุ์กันนะ ซึ่งมันเป็นธาตุน้ำ ฉันไม่มีของสำหรับผสมพันธุ์โปเกมอนธาตุน้ำนะ ใช่ก่อนที่จะผสมพันธุ์ มันจะต้องให้เราไปตามหาของเพื่อที่จะเอามาป้อนให้เครื่องนี้ทำการผสมพันธุ์โปเกมอนนะ ซึ่งโปเกมอนแต่ละธาตุนี่จะใช้ของไม่เหมือนกันด้วยนะนะ อย่างเช่นน้องอีวุยธาตุ normal นี่ ฉันพอจะมีอยู่บ้างนะ น้องใช้ขนแกะ หนังวัว แล้วก็ใช้ฟางข้าวแบบเป็นบล็อกเลยแหละนะ เอาเป็นว่าฉันต้องไปตามหาของพวกนั้นเพื่อที่จะมาผสมพันธุ์น้องอีวุยนะ ใช่ ฉันเดินตามหาของพวกนั้นในบ้านแต่ว่าดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีบางอย่าง ใช่ หนังวัวยังไงล่ะ ฉันต้องไปคิวโปเกมอน ฉันหมายถึงตบโปเกมอนเรียงตัวนะนะ เพื่อที่จะถลกหนังมันมา เอาไม่ ฉันไม่ได้โหดร้ายแบบนั้นนะ เอาเป็นว่ามีเด็กหลงทางมาในบ้านฉัน ว่าไงจ๊ะหนูหลงทางมาเลยจ้ะเดี๋ยวพี่พากลับบ้านนะ พี่หมายถึงบ้านเก่านะ <laughs> เอาเป็นว่าพี่เพิ่งจะได้ของใหม่มาน้องช่วยเล่นกับของพี่หน่อยนะ ไม่แรงเท่าไหร่หรอกนะ ก็แค่ทำภูเขาไฟสองสามลูกระเบิดเองนะใช่แล้วฉันก็ชนะเด็กนะนะเออรู้สึกดีใจยังไงก็ไม่รู้อะฉันทำการกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะนะ ดูนี่สิฉันเจออะไร บอสสี่ดาวเหรอแหมมันท้าทายฉันมากเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยต่อสู้กับบอสสี่ดาวมาก่อนเลยนะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ ฉันส่งเจ้าหมาคาบดาบไป แน่นอนว่าน้องเป็นตัวเก็บบอสที่ดีเลยล่ะ อย่างไรก็ตามนะ เจ้าสี่แขนนี่เป็นโปเกมอนที่ฉันอยากได้อยู่พอดีเลยแหละ แน่นอนว่าฉันเล่นคนเดียวนะ ไม่สามารถที่จะเอาโปเกมอนสี่แขนนี่มาเล่นได้ เพราะอะไรเหรอ เพราะเจ้าสี่แขนนี่เป็นร่างสามของโปเกมอนตัวหนึ่งซึ่งการที่จะพัฒนาร่างมันให้เป็นร่างสามนั้นจำเป็นที่จะต้องเอาไปแลกกับเพื่อนนะนะ ซึ่งฉันไม่มีเพื่อนให้แลกนะอ๋อหมายถึงไม่มีใครอยากเล่นเกมแบบฉันนะอ๋อยิ่งพูดก็ยิ่งเสียใจนะช่างมันเถอะทำไมฉันถึงอยากได้มันน่ะเหรอ เพราะว่าค่าพลังโจมตีทางกายภาพของมันสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบชนะ นั่นแรงมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับโปเกมอนธรรมดาน่ะ การที่จะพัฒนาร่างให้เจ้าตัวนี้เป็นร่างสามนั้นจะต้อง trade กับเพื่อนหรือว่าเอาไปแลกกับเพื่อนนะนะโอ้ยมันยากอะไรขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่าถ้าเกิดฉัน trade ไม่ได้ ฉันก็จะจับมันในร่างสามนี้แหละ ใช่ดูมันโจมตีฉันสิ เกือบตุยแล้วไหมล่ะ เจ้าตัวนี้ก็เก่งไม่เบาเหมือนกันนะ ฉันได้ใช้ท่าความมืดเพื่อที่จะปิดจ็อบมันนะนะ และในที่สุดใช่ฉันจัดการมันได้สำเร็จ และฉันเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้หมายถึงจับมันนะการที่จะตีบอสเนี่ยมีโอกาสครั้งเดียวในการจับมันเท่านั้นนะถ้าเกิดโปเกมอนเราแตกนั่นแปลว่าเราจับมันไม่ได้ใช่ฉันจับมันได้โอกาสแค่หนึ่งครั้งและฉันจับมันได้มันอยากอยู่กับฉันแหละนะเอาเป็นว่าฉันจะเช็ค ไอ วี เอส มันก็แล้วกันนะถ้าเกิดมันเก่งฉันอาจจะเอาเข้าทีมฉันเดินทางต่อมาในทุ่งโล่งมาเก็บเจ้าหมาพวกนี้มันให้หนังกับฉันแน่นอนหนังในการใช้ผสมพันธุ์อีวุยยังไงล่ะฉันต้องการหนังจำนวนมาก มากๆจริงๆเลยนะทุกคนเพราะว่าการผสมพันธุ์ครั้งหนึ่งรู้สึกว่าจะใช้หนังตั้งสิบอันน่ะฉันได้ทำการเดินไปต่อนะทันใดนั้นฉันก็เจอกับสิ่งแปลกประหลาดในโลก pixelmon เจ้านกนี่สีชมพูเหรอมันเป็นตัวอะไรกันเนี่ยโปเกมอนสีประหลาดหนึ่งตัวเดินผ่านหน้าฉันใช่มันไม่รอดน้ำมือซะหรอกนะฉันจะจับมันสีมันโคตรจะสวยเลยนะจะบอกไว้ให้ฉันกะจะจับมันเพื่อไปสะสมโปเกมอนสีหายากของฉันนะนะปกติเจ้านกตัวนี้ไม่ใช่สีชมพูนะแต่มันออกจะสีน้ำตาลน้ำตาลน่ะใช่ฉันจับมันได้ฉันทำการเช็คค่าพรสวรรค์ของมันนะสังเกตที่ตัวหนังสือสีฟ้านะดูสิค่าพรสวรรค์ของมันตั้งหกสิบกว่าเชียวนะถ้าอยากจะได้เก่งจริงๆก็คือต้องเต็มร้อยซึ่งได้จากการผสมพันธุ์หรือไม่ก็ใช้ไอเทมบางอย่างเนี่ยนะซึ่งหาโคตรจะยากเลยไอเทมนั้นแต่ทุกคนจ้านี่โปเกมอนสีแปลกนะไม่ใช่ตัว shiny แต่เป็นสีชมพูแถมค่าพลังมันก็เยอะด้วยนะนะถ้าเทียบกับ ไอ วี เอส ที่ฉันจับได้ปกตินะนะแน่นอนว่าสีแปลกแบบนี้การผสมพันธุ์ที่จะได้สีแปลกนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยแหละนะฉันเลยกะว่าจะเก็บมันเข้าทีมของฉันนะนะเออใช่ฉันทำการฟาร์มหนังไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งฉันเจอกับอะไรบางอย่าง โอ้แม่เจ้าดูนั่นสิตัวโคตรจะใหญ่อีกแล้วแน่นอนว่าฉันไม่รอช้าที่จะจับมันนะนะฉันจับมันไปทำไมน่ะเหรอฉันจะทำฟาร์มปลาดุกยังไงล่ะไม่นะเออใช่ฟาร์มอีวูยังไม่มาถึงเลยจะทำฟาร์มปลาดุกแล้วแง่ล่ะปลาดุกย่างกับส้มตำใครจะไม่กินบ้างล่ะนั่นของอร่อยเลยนะแต่ฉันไม่ได้จะจับแกไปทำส้มตำแบบว่าปลาดุกย่างนะฉันจะจับแกไปทำฟาร์มใช่ฟาร์มปลาดุกฉันอาจจะได้ปลาดุกแบบว่า ไอ วี เอส หนึ่งร้อย ก็ได้นะต้องบอกเลยว่าโคตรจะเก่งเลยแหละถ้าเกิดฉันได้แบบนั้นเพราะว่าเจ้าปลาดุกนี่มีค่าพลังทางด้านเลือดที่โคตรจะเยอะเลยนะหมายถึง เอช พี น่ะในที่สุดฉันก็ได้มันมาในครอบครองแล้วนะนะเตรียมตัวเลยทุกคนอนาคตฉันจะเปิดฟาร์มปลาดุกฉันมีปลาดุกสามตัวแล้วแหละนะและที่สำคัญเป็นตัวผู้กับตัวเมียด้วยนะต้องบอกว่าทุ่งโล่งนี่มีโปเกมอนที่ให้หนังเยอะมากเลยแหละรวมถึงเจ้าลาดองกี้นี่ด้วยนะฉันไล่ตบโปเกมอนจนถึงเย็นเลยแหละนะอรุณสวัสดิ์ทุกคนดูเหมือนว่าจะมีคนเหยียบเท้าฉันและไม่รับผิดชอบนะฉันหมายถึงเจ้าหมาตัวนี้น่ะมันน่ารักดีเลยนะฉันเลยจับมันเข้าทีมฉันยังไงล่ะเออแต่ไม่ได้จะเอามาใช้นะฉันหมายถึงฉันจะจับมันเอาไว้เพื่อดูความน่ารักของมันน่ะตามันเฟี้ยวเยี่ยวราดดีเข้ามาเถอะนะเจ้าหมาตัวน้อยถึงแม้ฉันจะต้องการขนแกะจากตัวแกก็เถอะนะเพราะว่าฉันจะเอาไปผสมพันธุ์อีวุยแต่แกมันน่ารักอะฉันขอจับไว้ก็แล้วกันนะ ต้องบอกเลยว่าเจ้าหมาตัวนี้พยศอย่างกับหมาพยศเลยแหละดื้อโคตรเลย อย่าให้ฉันต้องโกรธเลยเลยนะเจ้าหมาตัวน้อย อ่ะช่างมันเถอะนะ แกคงคิดว่าแกสวยมากสินะ ฉันไม่ง้อแกก็ได้ เอาขนแกะมาซะ ฉันจะเอาไปผสมพันธุ์อ่ะฉันรู้สึกเหมือนฉันถลกหนังหมา ฉันหมายถึงขนหมานะรู้สึกตัวเองเหมือนคูเอร่ายังไงก็ไม่รู้ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่หาหนังนะ แต่ฉันมาหาขนแกะด้วย ใช้ในการผสมพันธุ์อีวูยังไงล่ะ เจ้าแกะนี่น่ารักมากๆเลยแหละนะ แต่ฉันต้องจำใจจะต้องเอ่อฆ่ามันนะ เพื่อที่จะเอาขนของมัน เอาเจ้าหนูน้อยน่ารักจ้ะครั้งหน้าฉันจะมาจับแกก็แล้วกันนะ ตัวมันปุกลุกเหมือนลูกปิงปองมีขนเลยนะโคตรจะน่ารักเลย ไม่นะจ๊ะเจ้าแกะตัวน้อยฉันขอโทษจริงๆนะไม่ใช่ความผิดของแกเลยนะและในที่สุดเจ้านกสีชมพูของฉันก็มีความเปล่งประกายขึ้นมา ใช่มันอัปเกรดร่าง ฉันกลัวมากๆเลยแหละถ้าเกิดมันอัปเกรดขึ้นมาแล้วสีมันกลับเป็นเหมือนเดิม ไม่ใช่สีชมพูอีกแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็นะฉันโกรธเกมนี้จริง ๆ ด้วย ใช่ทุกคนดูนี่สิ สีมันยังชมพูเหมือนเดิมเลยนะโอ้ my god ฉันชอบนกตัวนี้มากๆเลยเพราะสีมันสวยและก็แปลกประหลาดกว่าตัวอื่น มันไม่ใช่ shiny นะ แต่เป็นสีชมพูชมพูออกม่วงด้วยนะ ฉันว่ามันสวยมากๆเลยล่ะ ฉันตั้งใจจะปั้นมันให้เป็นดาวในทีมของฉันนะนะ สีแปลกแถมยังเก่งแบบนี้หายากมากๆเลยนะจะบอกไว้ให้ แน่นอนฉันต้องการพาหนะเพื่อบินข้ามโลกเพื่อสำรวจที่อื่นนะนะ และเจ้านกตัวนี้ก็เป็น choice แรกที่ฉันเลือกมา จะบอกไว้ว่าเจ้านกตัวนี้มีร่างเมกาด้วยนะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าถ้ามันเปลี่ยนร่างเมกาแล้วมันจะยังสีชมพูอยู่ไหมนะ ต้องบอกว่าร่างเมกาเจ้าตัวนี้ยังสวยเลยล่ะ ขนยาวสวยสวยเก๋เลิศมากๆเลยแหละนะ แถมพลังโจมตีด้านเวทก็โคตรจะแรงด้วยตั้งร้อยสามสิบกว่าเลยถ้าจำไม่ผิดนะ ฉันทำการมาสู้กับเทรนเนอร์ตรงนี้นะนะ ฉันต้องการเงินไปซื้อโปเกบอล โปเกบอลฉันเหลือน้อยแล้วนะ ถ้าเกิดฉันอยากจะจับโปเกมอนเทพแล้วก็ฉันต้องมีโปเกมอนเยอะกว่านี้นะ ถ้าจะรอให้ craft เองแล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ที่บ้านก็คงยังไม่โต ไม่พร้อมที่จะใช้ในการ craft โปเกบอลนะนะ ต้องบอกเลยว่าเทรนเนอร์คนนี้โปเกมอนโคตรจะเยอะเลยนะ แถมมีตัวเก่งๆด้วยแหละ ดูนี่สิเขาเอาตัวอะไรออกมา ใช่ เจ้าตัวควันพิษที่เหมือนกับเอ่อไวรัสนี่นะ ฉันชอบดีไซน์เจ้าตัวนี้มากๆเลยแหละ แถมมันยังเก่งอีกด้วยนะ ดูสภาพฉันสิโดนมันตบอีกแล้วนะ ฉันไม่ยอมแล้วนะ ครั้งนี้ฉันจะเอาจริงแล้วล่ะ ฉันทำการเรียกเจ้าหมาภูเขาไฟออกมาเพื่อที่จะตบเจ้าหัวเกรียนเนี่ยนะ แต่ว่ามันไม่ตุย มันโหดจริงๆเลยแหละนะ แถมที่ร้ายกว่าคือโปเกมอนฉันติดพิษ นั่นหมายความว่าฉันจะเสียเลือดทุกๆ turn แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ ถ้าเกิดฉันไม่ปิด job มันแล้วก็ ฉันคงตุยแน่ๆ อ่ะฉันต้องรีบจัดการแล้ว นี่แกมีโปเกมอนกี่ตัวกันเนี่ย อ๋อดูนี่สิฉันเจอตัวอะไรอีกแล้วเนี่ยตัวเดิมเหรอเนี่ยแน่นอนว่าฉันจะต้องจับมัน ทำไมเนี่ยเหรอฉันมีอยู่แล้วก็จริงแต่ว่าเจ้าตัวที่ฉันจับไปนั้น ไอ วี เอส โคตรจะอ่อนเลยอ่ะฉันก็เลยจับตัวใหม่เผื่อว่าตัวนี้จะเก่งขึ้นนะนะ ก็ชอบแต่คนมันชอบก็ต้องจับสินะร่างสามมันสวยอ่ะฉันว่านะ ฉันยังแอบหวังเล็กๆนะว่าถ้าเกิดโปเกมอน gen ใหม่ออกมาแล้วก็อยากให้เอาโปเกมอนร่างเมกากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะนะเผื่อว่าจะมีร่างเมกาของเจ้าตัวนี้นะจะได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าเขาว่ากันว่ามันเป็นโปเกมอน starter หรือโปเกมอนเริ่มต้นที่อ่อนที่สุดนะนะแถมยังเป็นธาตุพืชด้วยพลังโจมตีก็ไม่ได้แรงอะไรเลยได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตจากธรรมชาติแล้วนะฉันต้องสะสมลูกพวกนี้เอาไว้นะต้นเฟิร์นนี่ก็ด้วยนะมันอาจจะดีต่อฉันในการตกแต่งบ้านอันสวยหรูของฉันนะนะดูนี่สิฉันเจอตัวอะไรเนี่ยเอ้า เอ้าแม่ดูมันจะเจอรุ่นพี่นะแค่หนูเดินผ่านพี่โดยไม่ยกมือไหว้นี่ถึงก็เอาเรื่องหนูเลยเหรอไว้ชาติหน้าพี่เกิดเป็นศาลพระภูมิเมื่อไรหนูจะไปไหว้พี่กันละกันนะ ดูเหมือนฉันจะตบวัวตายไปหนึ่งตัวนะแต่ทันใดนั้นฉันก็เดินไปเจอเจ้าไข่นี่เอ้ามันเป็นธาตุพืชกับธาตุพลังจิตนะและมันยังสามารถอัปเกรดร่างได้สองแบบด้วยนะสำหรับต้นมะพร้าวต้นเตี้ยและต้นสูงฮะไข่เนี่ยนะแปลงร่างเป็นต้นมะพร้าวต้นเตี้ยและต้นสูงใช่มันเป็นการพัฒนาร่างของเจ้าตัวเนี่ยนะถ้ามันเป็นต้นมะพร้าวต้นเตี้ยมันจะกลายเป็นธาตุพลังจิตกับธาตุพืชถ้ามันเป็นต้นมะพร้าวต้นสูงมันจะกลายเป็นธาตุมังกรกับธาตุพืชถ้าฉันจำไม่ผิดนะนะฉันอยากได้ต้นสูงเนี่ย เอาไว้ปีนหนีเวลาโดนหมาไล่อะนะแน่นอนว่าการที่ฉันมาทุ่งโล่งนี่เพื่อที่จะตามหาหนังกับขนแกะเพื่อไปเอ่อผสมพันธุ์เจ้าอีวุยอะนะแต่ว่าที่นี่โคตรจะเงียบเลยไม่มีใครมาเปิดเพลงแดนซ์หน่อยเหรอทำไมฉันนึกถึงคุณป้าที่เต้นแอโรบิกอยู่ในสวนสาธารณะยังไงก็ไม่รู้ฮะเจ้าผลไม้สีขาวนี่สามารถทำให้ฉันทำโปเกบอลสีขาวที่สวยงามได้เลยนะเพราะงั้นเก็บไปก็ไม่เสียหายอะไรและทันใดนั้นฉันก็เจอกับงูตัวใหญ่โอ้เขาบอกว่าถ้างูเข้าฝันแล้วก็จะได้เจอเนื้อคู่แต่ว่าแน่นอนฉันเหยียบงูไปแล้วแต่มันก็ไม่เจอเนื้อคู่นะมันกัดฉันด้วยอะเพราะงั้นฉันจะจับมันไปเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะคิดดูสิการมีงูตัวใหญ่เลื้อยอยู่ในบ้านแบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะเท่เลยนะแต่ว่าอืมก็คงจะโชคดีอะถ้าเกิดไม่ตื่นขึ้นมาแล้วอยู่ในท้องงูอะนะแบบว่าถ้าเราเจอคนที่ชอบนะแล้วเราบอกเขาว่าเฮ้ยหนุ่มๆจ้ามาดูงูที่บ้านฉันไหมงูบ้านฉันใหญ่นะเอาฉันหมายถึงงูจริงๆนะแบบว่าอนาคอนดาที่เลื้อยอยู่เป็นๆน่ะไม่ได้หมายถึงอะไรที่มันแบบว่าอือนะต้องบอกเลยว่าเจ้าโปเกมอนงูตัวนี้เวลแค่น้อยนิดเดียวเองแต่ว่าตัวมันโคตรจะใหญ่เลยฉันคิดว่าถ้าเกิดมันเวลร้อยแล้วก็ตัวมันต้องใหญ่กว่านี้แน่ๆเลยฉันเลยจับไปนะตามประสาคนชอบงูตัวใหญ่แน่นอนว่าฉันเป็นแฟนคลับหนังอนาคอนดาภาคหนึ่งนะย้ำว่าภาคหนึ่งเท่านั้นนะได้เวลาเป็นสาวสวยในสวนแล้วล่ะเก็บผลไม้สักกันหน่อยนะต้องบอกว่า mod Pixelmon สมัยก่อนเนี่ยเจ้าต้นไม้เนี่ยออกลูกยาก มากๆเลยเลยนะและต้นเดียวมันออกแค่ลูกเดียวเองแต่สมัยนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้วนะทำให้ต้นมันดูสมจริงดูเป็น Minecraft บวกกับ Pixelmon มากยิ่งขึ้นและฉันชอบต้นแบบนี้มากเลยนะถ้าเป็นสมัยก่อนเราคงต้องปลูกเป็นไร่นะเพราะต้นเดียวมันออกแค่ลูกเดียวอะฉันทำการขูดหนังเจ้ากระรอกบินพวกนี้นะแล้วก็เก็บผลไม้ไปเรื่อยๆนะสะสมไปเรื่อยๆกลับบ้านไปจะได้ไปค้าโปเกมอนทีเดียวเลยนะพูดตรงๆนะถ้าเปรียบเทียบการขุดเหมืองกับการเก็บผลไม้พวกนี้แล้วก็ฉันชอบการเก็บผลไม้พวกนี้มากกว่านะมันทำฉันสดชื่นมากๆเลยที่ได้เห็นอะไรสีเขียวๆแล้วก็เด็ดเอ่อพวกผลไม้พวกนี้ออกมาเพื่อสะสมนะนะต่างจากในเมืองที่เอ่อทุกอย่างเป็นสีเทาหมดเลยยกเว้นเพชรหรือแร่พวกนั้นน่ะจากนั้นฉันก็ได้มาดักปล้นแคมป์ของใครสักคนหนึ่งนะที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะแบบว่า airdrop อะไรประมาณนั้นแหละมั้งฉันเก็บของมาจนหมดเลยนะนะใช่แล้วฉันเดินผ่านมาจนถึงชายหาดแล้วเจอเรืออับปางอยู่คิดว่าไงล่ะฮะฉันจะปล่อยผ่านไปอย่างนั้นเหรอไม่เรือนี่อาจจะมีสมบัติอยู่นะสำหรับวัยรุ่นเพิ่งสร้างตัวเนี่ยสมบัติพวกนี้เนี่ยถือว่ามีค่ามากๆเลยเลยนะบางทีมันอาจจะนำเราไปสู่สมบัติที่ยิ่งใหญ่อ๋อใช่ฉันว่ากล่องนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเก็บไปก็แล้วกันนะอย่าหมิ่นเงินน้อยเป็นความเชื่อของฉันน่ะนะฉันทำการเก็บทุกอย่างเข้าไปในกระเป๋าอะนะคือแบบว่าเก็บยัดๆเข้าไปหมดเลยดูเหมือนว่าเออการที่ฉันถือกระเป๋าห้าใบคงจะไม่พอสำหรับเออทริปเดินทางครั้งนี้นะนะใช่แล้วดูนี่สิฉันเจออะไรในหีบนี้ สมบัติยังไงล่ะแผนที่สมบัติที่จะนำฉันไปสู่ราชาโจรสลัดเออไม่นั่นความฝันใครนะไม่ใช่ความฝันฉันนี่นะเออใช่ความฝันฉันคือการมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะนะฉันเดินไปแล้วก็ดูแผนที่ไปเลาะชายหาดไปเรื่อยๆจนถึงกากบาทสีแดงนะเอานี่ไงดูนี่สิเศรษฐีหน้าใหม่กำลังจะรวยจ้าตรงนี้แหละที่ฝังสมบัติเอาไว้เริ่มต้นขุดกันเลยเถอะ ฉันเริ่มต้นขุดไปเรื่อยๆจนเครื่องติดนะแต่เผอิญว่าร่างกายฉันต้องการการปะทะนะฉันหมายถึงฉันมีเรื่องกับเด็กแถวนั้นนะนะแล้วก็ตบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยเอาไม่แต่ฉันไม่ได้ตบนะเดี๋ยว เอฟ บี ไอ ตามมาคือฉันช่วยน้องเขานะคะเห็นน้องเขาอยู่ในน้ำเนี่ยฉันพูดจริงนะฉันไม่ได้โกหกอะไรเลยหน้าตาฉันก็ไม่ได้เลิ่กลั่กอะไรเลยโอเคก็ได้ก็แง่ละเจ้าหนูนั่นมีโปเกมอนธาตุน้ำฉันมีโปเกมอนธาตุพืชฉันก็ต้องการฟาร์มเวลให้น้องแตงกวาของฉันนิดหน่อยนะนะใช่และดูสิดูเหมือนฉันจะเกิดปัญหานะที่ขุดฉันพังอีกแล้วนะ ฉันว่าฉันน่าจะฝังช้างได้สักสองสามตัวแล้วมั้งเนี่ยดูนี่สิฮะฉันขุดยังกับหลุมอุกกาบาตแต่ยังไม่เจอสักทีหนึ่งแน่นอนสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดก็คือหีบสมบัติมันอยู่ข้างใต้ทรายที่อยู่ข้างใต้น้ำอีกทีหนึ่งนะนะ ได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคนนั่นไงหีบสมบัติล่ะดูนี่สิฉันได้อะไรมาด้วยเนี่ย Heart of the Sea ล่ะหัวใจแห่งท้องทะเลเอาตรงๆนะฉันว่าของในกล่องนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่นะฉันว่าเราไประบายความเครียดกับบอสสักกันหน่อยนะแต่ว่าเวลโคตรจะน้อยเลยงั้นไม่ดีกว่า ไม่อะฉันไปตีมันดีกว่าเพื่อจะได้ อี เอ็กซ์ พี Candy หรือไม่ก็ Rare Candy นะนะแต่ว่าแค่สองดาวแค่นี้อืมไม่รู้สินะเจ้าบอสตัวนี้ขยายใหญ่ขึ้นอย่างกับซาลาเปายักษ์ยังไงอย่างนั้นเลยแหละแต่ไม่ขนามือหมาฉันหรอกนะที่เดียวจอดเป็นไง อ่ะดูของที่ได้สิฉันทำการกลับมาบ้านเพื่อมาเผาผลผลิตของฉันนะที่ฉันไปเก็บมาจากต้นไม้พวกนั้นจากนั้นก็มาเช็ค ไอ วี เอส นะ ต้องบอกว่าไม่มีตัวไหนที่เข้าเป้าฉันเลยนะหมายถึงตรงสเปคนะดูท่าทางต้องเพาะพันธุ์โปเกมอนเพิ่มซะแล้วสิยังไงซะฉันก็ได้ลงมาเพื่อที่จะตบนางนั่นอีกรอบหนึ่งนะนะแกทำฉันไว้เจ็บแสบมากและครั้งที่แล้วฉันท้าแกต่อสู้ไม่ได้และครั้งนี้ฉันมากับเจ้าหมาน้อยน่ารักที่พร้อมจะขย่ำแกแล้วล่ะพูดตรงๆนะว่าฉันมั่นใจมากว่าแมตช์นี้จะชนะแต่ก็ดูสิมันโจมตีฉันแรงเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าลิงตัวนี้ที่เดียวตุยเลยล่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ฉันเริ่มกังวลขึ้นมาแล้วแหละว่าฉันจะสู้มันไหวหรือเปล่าฉันทำการส่งสิงโตภูเขาไฟออกไปนะเพื่อสู้กับเจ้าตัวพืชตัวนั้นแต่เฮ้ยฉันเป็นธาตุไฟนะแกเป็นธาตุพืชทำไมโจมตีฉันแรงเหลือเกินเนี่ยแง่ละเจ้านี่อาจจะมีธาตุที่ไม่ใช่ธาตุพืชนะนะฉันกะว่าจะใช้ธาตุไฟที่ฉันมีอยู่ธาตุเดียวนะซึ่งมันโคตรจะเบาเลยแต่ก็ไม่สำเร็จนะนะฉันเลยส่งหมาเทพออกมาต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ฉันเอาจริงแล้วนะ
งั้นเหรอฉันคิดว่าเธอเอาจริงมาตลอดนะแต่เธอก็แพ้ทุกรอบ
อ๋อนี่แกเอ่ยปากพูดแล้วงั้นเหรอนั่นคนสวยครั้งที่แล้วแกทำฉันตุยนะจำได้ไหมแกท้าฉันสู้กลางอากาศแล้วฉันก็ตกลงมาตุยอ่ะ
ก็ฉันนึกว่ากระสือบินมานี่นาฉันก็เลยส่งโปเกมอนไปสู้
โทษนะด่าได้แรงแค่นี้หรือไงฮะไม่สะเทือนหน้าฉันสักนิดเดียว
<laughs> ดูเหมือนว่าจะมีคนแพ้นะ
ขอโทษนะนางคนสวยแต่แกเก็บ monster ของแกทุกตัวเข้ากระเป๋าแล้วแกมาตัวตัวกับฉันไหมล่ะฮะฉันมีไม้เบสบอลนะ
แต่ฉันมีปืนนะ
ช่างแม่งเหอะลูกรีบไปเร็วใช่ฉันทำการเผาผลไม้พวกนี้และเก็บสะสมเอาไว้ในหีบของฉันนะนะดูนี่สิฉันเจอตัวอะไรในอ่างน้ำของฉันด้วยเนี่ยเอาจริงๆนะส่วนตัวฉันเป็นคนชอบปลาทองอยู่แล้วเพราะงั้นฉันจะจับมันไว้เลี้ยงเล่นกันละกันนะถึงแม้เจ้าตัวนี้จะน่าใช้มากๆก็เถอะแต่มันไม่ได้เป็นสายโจมตีเวทนะถ้าเจ้าปลาทองมีเขานี่มันโจมตีเวทแล้วก็นะฉันจะชอบมันมากๆเลยแหละแต่นี่มันไม่ใช่ไงจริงๆก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเจ้า monster ปลาทองนี่จะเก่งขนาดไหนถ้าเกิดมัน ไอ วี เอส หนึ่งร้อยเนี่ยนะอย่างที่ฉันบอกไปนะว่า ไอ วี เอส คือค่าประสบการณ์แรกเกิดของโปเกมอนเปรียบเสมือนค่าพรสวรรค์ของโปเกมอนยิ่งตัวไหนมีค่า ไอ วี เอส ที่เยอะมันก็จะยิ่งเก่งเยอะนะแม้ว่าจะเป็นโปเกมอนสายพันธุ์เดียวกันก็ตามแต่ความเก่งกาจอาจจะไม่เท่ากันนะนะดูนี่สิความสำเร็จของฉันการค้าโปเกบอลสีขาวต้องบอกว่าเจ้าโปเกบอลนี่สวยมากๆเลยนะฉันชอบมันมากๆเลยล่ะ เหล็กของฉันมีมากพอที่จะทำโปเกบอลเป็นร้อยๆลูกนะฉันหมายถึงประมาณสามร้อยลูกได้นะแต่ก็แง่แหละฉันไม่ทำทั้งหมดหรอกนะเพราะว่ามันเปลืองถึงแม้ว่าฉันจะปลูกเหล็กเป็นต้นไม้แล้วก็ตามนะนะแต่เหล็กของฉันทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากการขุดเหมืองนะไม่ใช่การปลูกต้นไม้ไม่รู้ทำไมนะแต่ฉันชอบเสียงตอนที่ฉันให้ปุ๋ยต้นไม้พวกนี้มากเลย และไม่แน่ในอนาคตฉันอาจจะทำสวนแบบว่าสวยๆของฉันที่มีต้นไม้เป็นเพชรเป็นทองแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคงจะสวยน่าดูเลยล่ะแต่การที่จะปลูกต้นไม้ที่งอกออกมาเป็นเพชรได้นั้นฉันจะต้องมี pickaxe silk touch ก่อนนะเพื่อที่ว่าเราจะไปขุดเพชรขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นดินปลูกต้นไม้ที่พูดมาดูเหมือนจะยุ่งยากใช่ไหมแต่ความจริงแล้วมันไม่เลยนะฉันจะทำให้ทุกคนดูนะในคลิปข้างหน้านี้ไม่ใช่คลิปนี้นะคลิปข้างหน้านู่นทุกคนจะได้เห็นความเจริญเติบโตของตัวฉันและโปเกมอนของฉันนะรวมถึงบ้านของฉันด้วยใน อี พี ข้างหน้าและดูนี่สิ ตอนที่ฉันพูดเมาท์มอยกับทุกคนอยู่นั่นเจ้าตัวอะไรมันมาเกิดเนี้ยฮะแน่นอนฉันมีความลังเลนิดนึงนะเพราะว่าฉันมีตัวหนึ่งแล้วในกระเป๋านี่และเอ่อโปเกบอลฉันก็เยอะด้วยนะนะดูเหมือนว่าน้องๆอยากจะออกมาวิ่งเล่นสักกันหน่อยนะน้องโปเกบอลสีขาวของฉันแน่นอนฉันท้ามันสู้และดูที่มันทำสิมันแปลงร่างเป็นร่างนั้นใช่ถ้าฉันโดนเข้าไปแล้วก็โดนยกตี้แน่ๆต้องบอกว่าเจ้าตัวเทพนี่เป็นตัวที่โจมตีค่อนข้างแรงมากๆเลยโดยเฉพาะที่มันแปลงร่างคาบดาบนะนะฉันก็เลยเลือกที่จะปาบอลใส่มันบอลสีขาวเห็นไหมตอนฉันปาออกไปมีแสงสีรุ้งออกมาด้วยนะนะฉันชอบมันตรงนี้แหละนะและใช่ฉันจะจับเทพไปทำไมเนี่ยเหรอก็เผื่อตัวที่ฉันมีอยู่ไม่เก่งยังไงล่ะฉันจะได้เอามาใช้ทั้งสองตัวเลยเป็นโปเกมอนเทพดาบคู่ยังไงล่ะแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้มันดื้อโคตรๆเลยแหละนะฉันคิดว่ามันต้องเก่งมากๆแน่ๆเลยแต่จากระยะสายตาของฉันเนี่ยที่ฉันมองมันฉันรู้ได้ทันทีเลยว่ามันตัวเล็กกว่าที่ฉันมีอยู่นะหมายถึงตัวที่ฉันมีอยู่มันตัวใหญ่กว่าเจ้าตัวนี้นะแต่ก็ดีนะเพราะว่าตัวใหญ่ไปฉันก็ขี่ไม่สะดวกนะบางทีเราอาจจะใช้เป็นพาหนะในการเดินทางได้นะนะ เฮ้ยนางคนสวยตอนนี้ฉันมีของเล่นใหม่แล้วนะแกเจอฉันแน่แวะไปเยาะเย้ยหน่อยตามภาษาตัวแม่น่ะนะให้มันรู้ซะบ้างว่าใครคือตัวแม่ฉันไม่ได้นับหรอกนะว่าฉันปาโปเกบอลไปกี่ลูกนะแต่ฉันอยากให้พวกเธอสังเกตดูดีๆนะว่าโปเกบอลฉันลดไปกี่ลูกแล้ว เอาเป็นว่าการจับเจ้าหมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะแต่ก็แง่ละฉันไม่กลัวอยู่แล้วเพราะฉันสามารถค้าโปเกบอลได้ที่นี่ตรงนี้แบบว่าลูกใหม่ๆออกมาเพียบได้เลยนะนะเว้นแต่เจ้าตัวนี่มันจะ respawn ไปซะก่อนนะนะเหมือนที่ฉันเคยเจอกับเจ้าหมาโลอีกตัวหนึ่งอะช่วยเอาใจช่วยให้ฉันจับมันได้ด้วยละกันนะอย่างน้อยช่วยกดไลค์ให้ฉันหน่อยก็ได้นะเพื่อเพิ่มพลังใจพลังกายพลังวัวพลังม้าพลังช้างในการทำคลิปของฉันด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยใช่ดูเหมือนมันจะกระเถิบหนีฉันไปเรื่อยๆเลยนะเจ้าหมาตัวนี้ฉันกลัวว่ามันจะ respawn ไปซะก่อนนะเพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างนานแล้วที่ฉันจับมันแล้วอีกอย่างหนึ่งสังเกตที่ท้องฟ้าดีๆนะนั่นพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นี่มันนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่ฉันปาบอลจับเจ้าหมาตัวนี้ และดูเหมือนมันจะไม่เหนื่อยล้าเลยนะ แต่ก็แง่ละมันเป็นโปเกมอนเทพ ถ้าแกไม่เหนื่อย ฉันก็ไม่เหนื่อยเว้ย ฉันจะปาไปเรื่อยๆจนกว่าบอลฉันจะหมดเนี่ยแหละ ต้องบอกเลยนะว่าฉันเป็นคนใจป่าเรื่องปาบอลมากๆ ใช่นี่มันดึกแล้วนะ และแกก็ยังไม่ยอมเข้ามาในโปเกบอล ฉันไม่รู้หรอกนะว่าฉันเปบอลให้แกไปเท่าไหร่แล้วกี่ลูกแล้วนะ และตอนนี้โปเกบอลฉันเริ่มจะล่อยหลอไปเต็มที่แล้ว ก็จริงใจแกจะไม่ยอมจริงๆใช่ไหมฮะเจ้าหมา ฉันกลัวว่ามันจะไม่ได้ ฉันเลยลองเปลี่ยนโปเกบอลดูนะนะ ใช่ และฉันอยากให้เพื่อนๆดูนี่เอาไว้นะ นี่เป็นโปเกบอลลูกสุดท้ายที่ฉันปาไปหามัน อ่า เอาล่ะ ไข่นึ่งไก่นะเอาเสียงจับโปเกมอนนั่นเอง นั่นเสียงสวรรค์นี่นา ฉันจับมันได้ ใช่ ฉันมีหมาสองตัวแล้ว ฉันมีดาบคู่แล้วด้วยตอนนี้ แกเจอฉันแน่นะคนสวย ก็ดูจากระยะทางแล้วกันนะว่ามันหนีฉันมาไกลขนาดไหนนะ พอเช้าแล้วฉันก็มาตกแต่งบ้านต่อด้วยโคมไฟหรูหราของฉันนะนะ ดูนี่สิล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยค่าพรสวรรค์ของเจ้าหมาเทพตัวนั้น มันเด่นทางด้านการโจมตีมากๆเลยเลยนะ ฉันกะว่าจะใช้มันในการโจมตี จะพูดว่ามันเก่งกว่าตัวที่แล้วก็ไม่ผิดอะไรนะ เพราะว่าตัวก่อนหน้านั้นพลังโจมตีไม่เท่ากับตัวที่ฉันเพิ่งจับได้มาเมื่อตะกี้นี้นะ ก็แน่นอนแหละถ้าเพื่อนๆอยากจะมีโปเกมอนเก่งๆแล้วก็ค่า ไอ วี เอส ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ